สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาค้นหางานวิจัยผ่านเว็บไซต์ pubs dot acs dot org ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หาคำที่สนใจในที่นี้ anthocyanin biosynthesis แล้วก็ sweet orange ครับ ครับ เราจะเจองานวิจัยอยู่ ร้อยสี่สิบสาม ครับ เราเลือกตัวแรกครับที่เราสนใจ เราจะเจอเลข สามสิบ ก็คือเลขที่ถูกอ้างอิงนะครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ ตัวไฮไลท์สีเหลืองนะครับ เป็นชื่อ paper ส่วนตัวนี้จะเป็นชื่อวารสารครับ ทางด้านบนขวาจะเป็นชื่อสำนักพิมพ์ครับ ไฮไลท์สีเขียวตรงนี้จะเป็น first author นะครับ ถัดกันไป สอง คนนั้นจะเป็น co-author ครับ แล้วก็มีดอกจันนะครับ เป็น group leader ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เราจะเจอ keyword นะครับ ถัดไปมุมด้านล่างขวาเราจะเจอหมายเลข D O I ครับ เราจะเจอวัตถุประสงค์ของการวิจัยชิ้นนี้นะครับ โดยขึ้นต้นว่า in this work ถัดไปเราจะค้นหา contact detail ของงานวิจัยชิ้นนี้ จะพบว่างานวิจัยชิ้นนี้มี contact detail เป็นอีเมลของ Group Leader นะครับ ต่อไปเราจะก๊อปชื่อย่อของวารสารเพื่อค้นหา Impact Factor ครับ เราวางชื่อย่อของวารสารลง แล้วตามด้วยคำว่า Impact Factor ครับ ซึ่งวารสารนี้มี Impact Factor อยู่ที่ ห้าจุดแปดเก้าห้า ครับ